สอบติดเรียนจบ ติดยศ บรรจุเข้ารับราชการตั้งแต่อายุยังน้อย สวัสดีครับ โรงเรียนช่างฝีมือทหาร เปิดรับสมัครบุคคลชายและหญิง เพื่อสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหาร ประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 2 ภาคเรียนดังนี้ครับ ภาคเรียนปกติรับเฉพาะเพศชาย เมื่อสำเร็จการศึกษาหลักสูตร 3 ปี จะได้รับวุฒิการศึกษาระดับปวช และบรรจุเข้ารับราชการในสังกัดกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ แต่งตั้งยศเป็นสิบตรี จ่าตรี และจ่าอากาศตรีสำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครสอบของภาคปกติตามนี้เลยนะครับสำหรับภาคสมทบจะรับสมัครทั้งชายและหญิง เมื่อสำเร็จการศึกษาหลักสูตร 3 ปี จะรับวุฒิปวช ตามสาขาที่เราเรียกเรียนไว้นะครับ เมื่อสำเร็จการศึกษาจะไม่มีข้อผูกมัดกับทางราชการ แต่สามารถใช้วุฒิการศึกษาสอบบรรจุเข้ารับราชการทหารได้ในอนาคตนะครับสำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครของภาคสมทบนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ เปิดรับสมัครนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 สามารถสมัครที่เว็บไซต์โรงเรียนช่างฝีมือทหารตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับให้น้องๆนะครับที่มีความสนใจจะสมัครนะครับอ่านรายละเอียดการเปิดรับสมัครให้เข้าใจก่อนทำการสมัครนะครับผมจ่าหนุ่ม สวัสดีครับ